สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำปีกไก่ต้มโคกกันนะคะ นำสามเกลอมาตำนะคะ โขลกโขลกตำตำ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เอาพอหยาบหยาบ เสร็จแล้วนะคะ นำน้ำมันลงในหม้อหุงข้าว วันนี้เราจะมาทำโดยใช้หม้อหุงข้าวทำนะคะ ผัดสามเกลอให้หอม ผัดไปผัดมาทำไมไม่ร้อน อ๋อ สรุปแล้วลืมกดนะคะ ลืมกดหม้อหุงข้าว พอกดเสร็จแล้วเราก็นำไก่ลงได้เลย เติมด้วยน้ำมันหอย ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอย ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ คลุกเคล้านะคะ ผัด ให้ไก่ของเราหอมนะคะ เหมือนรวนนะคะ คลุกเคล้าผัดให้ทั่วถึง ให้เข้าเนื้อนะคะ ให้เข้าเนื้อเลย เราก็จะมาเติมด้วยโค้กนะคะ โค้กขวด 1 ลิตร ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ถึงครึ่งขวดนะคะ พอท่วมไก่ ตอนเทลงไปจะรู้สึกว่ามีฟองนะคะ นี่คือฟองของโค้กนะคะ จะซ่า จะมีฟองอย่างนี้นะคะ เป็นเดือดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด ไม่ต้องตกใจนะคะ คนให้ทั่วนะคะ ตอนนี้คนให้ทั่ว เมื่อกี้เราเติมซีอิ๊วหวานนะคะ นิดหนึ่งเพื่อให้สีสันสวยงาม พอคนให้ทั่วเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาหม้อไว้นะคะ ทิ้งไว้สักประมาณ 20 นาทีถึง 30 นาทีนะคะ ต้องการเปื่อยๆมากๆ นุ่มๆมากๆก็ 30 นาทีนะคะ เพิ่มรสชาติด้วยคนอร์ 1ก้อนนะคะ ปิดฝาหม้อไว้นะคะ เปิดออกมาก็จะเดือดประมาณนี้นะคะ เราก็คนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ส่วนผสมติดก้นหม้อนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้ อันนี้ใช้หม้อหุงข้าวธรรมดานะคะ ง่ายๆ ใครที่ไม่มีหม้อแบบว่าหม้ออบอย่างอื่นก็ใช้หม้อหุงข้าวธรรมดานี่แหละค่ะ ใช้ได้เลย แล้วเราก็ชิมดูนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะคะ เพราะว่าโค้กก็จะมีความหวานของเขาอยู่แล้วนะคะ พอเราตุ๋นไว้สักพัก 20-30 นาที รสชาติก็พอดีเลย ไม่ต้องเติมอะไรแล้วทั้งสิ้น เด็กๆชอบนะคะ ผู้ใหญ่ก็ทานได้ เด็กทานดีนะคะ ขอขอบคุณสำหรับกดติดตาม กดไลค์นะคะ และขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบ ขอบคุณมากๆค่ะ